ในชุด ที่มีชื่อว่า
นี่มันดูอะไรฉากเนี่ย
รวมศาสตราวุธเชิญครับ รับชมได้ณ บัดนี้
นอนละ ยังอยู่หน้าโรงลิเกอยู่เลย
อ้าว
เอ้า เราก็ว่า
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับให้กับศิลปินฝ่ายชายด้านหน้าเวที กราบขอบพระคุณครับ
เขามาหาให้ดูแล้วก็เลยเรามาดูหน่อย เขาหาให้เราดู
ซ้ายมือของพระคุณท่าน ศิลปินท่านแรกครับน้องนิวแมวเซา ครูผู้ฝึกสอนการโชว์ชุดนี้
เจ๊ท็อปก็สั่งให้เลยลองมาดู
น้องฟุก เหินฟ้า ด้านหน้าครับน้องโนเกียไทยแลนด์ก็อตทาเลนต์ด้านหลังตรงกลางครับครูผู้ฝึกสอน น้องตัวรุ่งอรุโนไทย น้องบอลจากบ้านสามบ่อและคุณนนทวัฒน์หลานพรเทเววาครับ
ดูลิเกจ้า แม่เป็นคนหา มาที่ห้างเหรอ เฮ้ยร้อนซะแล้ว จริง ไม่ได้เอาพัดลมมานะ เหงื่อแตกเลย
การโชว์ชุดนี้ครับเป็นการนำเสนออาวุธที่ป้องกันตัวตามแบบฉบับโบราณนานมา
ทีมมันถามว่าขายหรือยังที่
มีทั้ง
ทองอ่ะ
ไม้สั้นหรือไม้ซองไม้พองดาบเดี่ยวและดาบคู่
ไปแล้ว อ๋อ ก็ไม่ได้มีอะไร ไป ไปถึงเจ็ดพันเจ็ดหงายท้องลง ตอบไปสิ
ขอมอบให้เป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษของเราชาวไทยทุกท่าน
เจ็ด เจ็ด
ที่ได้กอบกู้เอกราชไว้ให้ลูกหลานแผ่นดินไทย
แก๊สเดียวมันหมดเลยนะ
ว่าบอกแล้วต้องรอสองทุ่มเดี๋ยวจะแตน
ใช่ ยังไม่ได้ขายใช่ไหมทองอ่ะ
ยัง
ทองยังไม่ได้ขาย
ตั้งใจไปแปดหมื่นไปถึงเจ็ดหมื่นเจ็ดหงายท้องกลับมา
เดี๋ยวแต่จะเดี๋ยวแต่จะซื้อสักยี่สิบสามสิบ
ไปแล้วนะ ไปมาแล้วนะ
ว่าจะซื้อสักล้านหนึ่ง
ก็ตอนนี้ไม่มีอ่ะเขายังไม่ให้เปิดจองเพราะว่าตอนนี้ไม่มีทอง
ไปร้านเลย
ยังปิดอยู่ ไม่
เหงื่อแตกร้อนอะเนาะ เรานั่งหน้าไอ้นี่เขาเลย บัง อ้าวป้าแตนมาด้วย
เออแตนอยู่หัว
ป้าแตนเขามาด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวดูหน้าก่อน
เหมียวเหมียวไม่ได้มาไงเหมียวเหมียว
อ๋อ กูร้อนมากเลยเนาะ
เพิ่งจะร้อนเมื่อกี้ก็ไม่ร้อนอะไร
คนมันเยอะไอ้นี่
ไฟ
แล้วถ้าฝนตกอะร้องเลย เคยมาดูใกล้ๆอย่างนี้กันไหม
ฮะ
เคยดูใกล้ๆอย่างนี้ไหม
ไม่ไหน
ไม่ใช่เคยดูใกล้ๆอย่างนี้กันไหม
ก็ดูไม่งั้นก็ดูข้างนั่นนะ
อ๋อ
ที่ไม่เสียตังค์มันก็จะใกล้
เสียงปี่จากน้องต้อม ครับ
แล้วอย่างนี้กี่บาท
เสียงตะโพนจากน้องต้อมนะ
แล้วใกล้ๆอย่างเงี้ย
ถ้านั่งเงี้ยสองร้อยก็ถึงแล้วสองร้อยถึงสาม
ครับ เอาแล้วตอนนี้
เสียง
ก็ไม่แพง
ปี่กลองกำลังจะเร่งจังหวะขึ้น
ฮิ
ต่างคนต่างประจันหน้าเข้าหากันเปิดโดยคู่แรกครับในชุดดาบเดียวน้องบอลจากบ้านสามบ่อขวามือของพระคุณท่านซ้ายมือน้องฟุกเหินฟ้า
ฮิ
เฮ้ย ว้าตีลังกามับเฮ้ยเฮ้ยอยู่ฝั่งโน้น ว้า ขำกิบเลยฮะ เริ่มประจันหน้าเข้าหากันครับ
ไอ้โนเกียไอ้เด็กตัวน้อยที่เล่นอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวนี้เป็นหนุ่ม
เมื่อกี้ขึ้นไปอยู่ที่ร้านฉันเนี่ย
มับเข้าให้
ซื้อของเล่นกันเต็มไปหมดเด็กๆอ่ะ
คู่ต่อไปครับ
ไอ้เด็กตัวน้อยที่ร้อง
มาในชุดดาบคู่ซ้ายมือ
สองพัน หายโตเร็วดิ
ครูผู้ฝึกสอน
กันนะ
น้องนิวแมวสาวขวามือคุณนนทวัฒน์หลานพรเทวาจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องจะฟันไม่ฟันจะฟันไม่ฟันเริ่มแล้วเสียงปีกองดังขึ้นยังไงโดนไปแล้วหนึ่งดอกโอ้ยต่อให้เขาเจ็บแค่ไหนปวดแค่ไหนก็หันมาให้ยิ้ม
มีข้อมือนะ
มา โดนนี่ไงได้แล้วครับเสมอกันหนึ่งหนึ่ง ต่างคนต่างได้ครับ และแล้วและแล้วเขาหันมาให้ยิ้ม
ก๋วยเตี๋ยวก็กินตั้งแต่ตอนเย็นกันแล้ว
ลมดี ใครวะ
ลงห้างลงกันกินกัน
มาดิมาดิเฮ้ยยังไง
ให้ลิเกกิน
แล้วมันเหลือไงเขาให้ข้างบนนู่นกัน
ฟันจริงเตะจริงต่อยจริงครับของเราไม่มีตัวแสดงแทน ศรรามน้ำเพชร นี่ จดจดจ้องจ้อง จดจดจดเด็ดเด็ดเด็ดมาเนี่ยมาเนี่ย มับเขาให้โอ้ยล่วงทั้งคู่โอ้โหจุกแค่ไหนเจ็บแค่ไหนเขาก็ลุกมาให้ยิ้ม งานนี้มีแก้มือครับ ใครมาวะน่ะ โอ้ยโอ้ยหลอกถีบซะได้โมโหแล้วนะโมโหแล้วนะให้ยิ้มยิ้มเออ ฟันเหลืองอะ โอ้โห มาเนี่ย ไม่เคยกลัวอยู่แล้วมา มาฟาด ฟาดฟาดฟาดอย่าโดนนี่ไงอย่านะเว้ย นี่ครับคู่หยุดโลก ซ้ายมือน้องโต้รุ่งรุ่งโนไทยครูผู้ฝึกสอนขวามือน้องโนเกียไทยแลนด์ก็อตทาเลน เล็กแต่ก็เล็กพริกขี้หนู เป็นโอกาสดีครับได้ดูควายธนูกัดกับหนูนาโอ้โห ไม่เบาอ่ะ อย่าแผ่วอย่าไปหยองเล่นแม่งเลยนี่ไงยังไงเล่าฟาดฟาดฟาดโอ้ยหลบเหรอตีตีไม่หายใจหายคอเลยฟาดฟาดหลบโดนไปหนึ่งดอกอุ้ย น้องนนท์เห็นเพื่อนโดนครับเลยตัดสินใจลุกขึ้นมาให้ยิ้ม งานนี้ต้องมีแก้มือครับ จดจดจ้องจ้องเริ่มเสียงปีกองดังขึ้นโอ้ยมันเล้าใจฟาดมันจริงๆเลยเมื่อกี้ทำกูเหรอทำกูเหรอ นี่ไง โอ้ยไม่ต้องร้องโอ้ ตัวอย่างควายใจทั้งหมดโดนนิดโดนหน่อยสำออยนี่ไงเล่นทีเผลอเหรอครูตัว โอ้ยเจ็บโอ้ยเฮ้ยฟาดเลยนี่ไงโดนโอ้ยเป็นไงเล่า มับเขาให้อุ้ยเตะ มับอุ้ยต่างคนต่างเจ็บครับ ไหวไหมน้องโนเกีย น้องตัวไม่ไหวเลยตัดสินใจให้น้องนนท์ลุกขึ้นมาให้ ยิ้ม
เฮ้ย
ไอ้นนท์พอแล้วแม่ข้างหน้าขำกามค้างแล้ว นี่ครับ ไม่มีคำว่าแผ่วอย่าไปหยอง โอ้ยเสียงพี่กองมันเล้าใจ ยังไงตีลังกา ฟาดฟาดล็อกเข้าไว้ โอ้ย เฮ้ยเหนื่อยนะเว้ย โอ้ยมาปาดีเข้ากล่องดวงใจ ยังไงทำยังไงกดลงไป โอ้ยอ้าอะไรนะฮะแม่คนข้างหลังบอกไม่ได้ยินเลย กดไปอีกรอบหนึ่ง อุ้ย อ๋อท่านผู้ชมด้านหลังฝั่งซ้ายบอกไม่ได้ยินนะ เฮ้ย ค่อยๆไต่ที่ไปแล้วต่างคนต่างหันหน้าเขาหาคู่ตัวเอง ฟาดฟันกันอย่างมันเมา ตุย ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินฝ่ายชายด้านหน้าเวทีครับน้องบอลจากบ้านสามบอน้องฟุกหันฟ้าน้องตัวรุ่งรุโนไทยน้องโนเกียไทยแลนด์ก็อตทาเลนต์น้องนิวแมวเซาและคุณนนทวัฒน์หลานพรเทวากราบสวัสดีท่านผู้ชมด้านหน้าเวทีทุกๆท่านขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงปรบมือที่มากับศิลปินด้านหน้าเวที